พี่โอแบงให้หนูดิ
เออไม่เห็นแบ่งให้เลยอ่ะ
แลกกันอ่ะ
แม่ มาแจกเสื้อพี่บัส น้องอาหารมาแจกเสื้อพี่บัสค่ะ
อยากรู้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เจ๊ไม่ของควรกันไหนวะ
เสร็จแล้ว
หมดแล้วแต่
เออต้องขอจบกันเองหรือเปล่า
มึงอะไรกูให้มึงไม่ของมึงไหน
กูบอกมาไหม
ยัง
มึงเอาสีอื่นได้ไหม
ของชนีกูก็ยังไม่ได้จะบอกให้ หมดใช่ไหม
โอ้ยมึงเผา กูน้อยโมไปกินข้าวก่อนมา
มึงไปกินข้าวกันก่อน
มนไปไหน
ฮะ
มนอ่ะ
แกบอก
มาโจ๊กเนี่ย